โอเค สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูแปลงสมาชิกโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ปีพ.ศ. 2562 ที่ตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ เป็นไร่ของคุณวิทวัฒน์นะคะ หนูอ้อยดูสิดู เดี๋ยวเราจะพาไปดูสตอนะคะ สตอสวยๆนี่เป็นสตออะไรคุณอ้อย
เป็นสตอข้าวค่ะ
สตอข้าวใช่ไหมฮะโอ้เห็นไหมแขวนระยงระยางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่มันอลังการกว่านี้นะคะ โอเค ไกลไหมคะคุณอ้อย
ไม่ไกลค่ะมันจะตลอดทั้งทิว
อ๋ออันนี้เราเธอ
อันนี้เป็นซุ้ม
ลงเขานะคะไอ้เป็นเนินเขานะคะเนี่ย
<laughs>
แต่เดินลงไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้เป็นสวนผสมมีทั้งตะไคร้มีทั้ง มะละกอมีทั้งพริกแล้วก็สลับด้วยหม่อนเบอร์รี่
ใช่ไหมคะ
แล้วจะมีกล้วยน้ำว้า
อ่า
สลับในร่องของสตอเราก็จะมีเงาะข้างล่าง
เห็นไหม โอเค
กล้วย มีมะละกอ
ถ้าเดินเร็วภาพมันจะไหวคุณอ้อยเราต้องเดินช้าๆสักหน่อยหนึ่งนะคะ เนี่ยเมื่อกี้เราถ่ายโอ้นั่นไงใช่ไหมฮะสตอจุดนั้นใช่ไหม
น่าใช่ค่ะ
อืม
อันนี้มันจะเริ่มออกดอกเรื่อยๆไล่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 ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างสตอที่สวนของเรามันจะออก3
อ๋อ
ฤดูเลยออกตั้งแต่หน้าแล้งของปีที่แล้วก็ยังออกเรื่อยๆผลัดต้นออกออกเรื่อยๆ
อ่า ใช่ไหมคะ อ่า
มีให้ชิมกันตลอดทั้งปี
อ่าคุณอ้อยมันมีสตออะไรกับสตออะไรนะคะ
มีสตอข้าวแล้วก็สตอดานมีสองสายพันธุ์
อือหืออือหือ
อ่า
ต่างกันยังไงคะสตอดานกับสตอข้าว
ความแตกต่างก็สตอข้าวจะเม็ดเล็กสตอดานจะเม็ดใหญ่
อืม อือหือ
ก็คล้ายๆกันค่ะเพียง
แล้วกลิ่นล่ะคะกลิ่น
กลิ่นสตอดานจะฉุนกว่าสตอข้าว
อือหืออันนี้สตออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นสตอข้าวค่ะ
อ๋อสตอข้าวนะคะโอ้โห
แต่พื้นล่างของเราจะเป็นทุ่งนา
อ๋อนี่เป็นทุ่งนาเนาะทั้งบนนี้เป็นสตอนะคะ
เป็นสวนสตอค่ะ
สตอข้าวโอ้เห็นไหมนะ
อันนี้ดกมาก
ระโยงระยางเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะดกมากๆคุณอ้อยขายโลเท่าไหร่คะเนี่ย
ที่สวนของเราทั้งแม่ค้าแล้วก็ทั้งปลีกทั้งส่งเราขายราคาเดียวเลยค่ะกิโลละ100ค่ะ
100 บาทใช่ไหมคะอ๋อ
อันนี้เป็นลูกดิ่งค่ะ
อ๋อลูกดิ่งหมายถึงว่า
ช่อที่ยังไม่ติดผลนะคะถ้าติดแล้วจะเป็นอย่างนี้ข้างบนค่ะค่ะ
อืมอันนี้ช่อยังไม่ติดผลนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนั้นเป็น
มันสามารถร่วงได้อันนี้ก็เริ่มจะติดแล้วค่ะ
เอา ช่อหนึ่ง ถ้ามันโด่งจริงๆประมาณกี่อะไรเขาเรียกอะไรนะเป็นฝัก
ช่อดกประมาณสัก 10กี่ฝักประมาณ10กว่าฝัก15 12 13แล้วแต่เลี้ยงต้นได้ค่ะแล้วแต่
อ๋อนี่ ใช่ไหมคะ อ๋อ
ที่เราบำรุงต้นด้วย
เนี่ย ถ้าใครจะมาชมคุณอ้อยคิดยังไงคะถ้าศึกษาดูงาน
ถ้าศึกษาดูงานทางไร่ของเราให้ชมฟรีค่ะ
อ่า
ชมฟรีสำหรับคนชอบแนวเกษตรเกษตรผสมผสาน
อืม โทษนะคุณอ้อยแต่ก่อนคุณอ้อยทำงานอะไรมาก่อน
ทำงานกรุงเทพค่ะ ก็เป็นพนักงานทำงานโรงงาน ทีนี้รายรับกับรายจ่ายมันไม่สมดุลกันค่ะ เราบางทีเราเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ มันไม่ได้มันไม่มีเงินทุนสำรองไม่มีอะไรให้เราวันไหนเราทำงานเราก็ได้วันไหนเราไม่ทำเราก็มีแต่จ่ายจ่ายจ่ายอย่างเดียว ก็เลยคิดว่าเออกลับไปอยู่บ้านเราดีกว่าบ้านเราก็มีไร่มีนา
งานอิสระเนาะพักผ่อน
เป็นงานอิสระแล้วเราเหนื่อยเราก็พัก โอ้ถ้าเราทำอย่างที่กรุงเทพต้องทำโอถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มถ้าเราทำอย่างในกรุงเทพมาทำที่บ้านเรา อย่างสวยเลยค่ะที่ไร่ของเราจะได้แบบ
คุณอ้อยเนื้อที่กี่ไร่คะทั้งหมดที่เรามีอยู่ตอนนี้
90 ไร่
90 ไร่ทำ
มีทั้งสวนยางพารา แล้วก็เราจะทำสวนยางพารากั้นขอบทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนกลางที่เราทำเป็นเกษตรผสมผสานจริงๆจะอยู่ประมาณ 30 ไร่นะคะ มีทั้งเราก็จะสลับกันทั้งไม้ป่า มีไม้พายุง มียางนา มีตะเคียน มี สักค่ะ อันนี้เป็นไม้ยืนต้น
ไม้ผล
ไว้ปลดเกษียณ ไม้ผลเราก็จะมีสตอ มีกาแฟ มีเงาะ แล้วก็มีทุเรียนบ้างลองกองบ้าง แต่เราไม่ทำเยอะค่ะ เราทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมผสานกัน แล้วก็ทั้งพืชผักทั้งไม้เลียดิน ไม้ลงหัว
ไม้เลียดินคือไม้อะไรคะคุณอ้อย
ไม้เลียดินก็คือสมุนไพรอย่างเช่นข่าตะไคร้ค่ะ ที่เราปกคลุมดินให้หญ้าไม่ให้หญ้ามันแซมขึ้นมาได้เยอะ ก็จะมีกล้วยหอม มีกล้วยน้ำว้า มีแก้วมังกรบ้างแต่ว่าตลอดทั้งปีให้มี ผลผลิตในไร่ออกได้ตลอดทั้งปีไผ่กิมซุง
อ่าฮะ
จะได้ อย่าใช้เงินเป็นตัวตั้งค่ะ ใช้ธรรมชาติเป็นความสุขแล้วเงินจะมาวิ่งมาหาเราเองนะคะ
มาดูงานนี่ไม่รับบริจาคนะใช่ไหมคุณอ้อย
ไม่รับบริจาคนะคะทางไร่ของเราไม่รับบริจาค
ไม่เสียดูเงินไม่เสียเงินเข้าดูงานด้วย
ไม่เสียค่ะ เราให้ชมฟรีศึกษาฟรีเพื่อเป็นแนวทางไปทำในไร่ของตนเองค่ะ
คุณอ้อยแต่ถ้าจะมาทานข้าวที่นี่เงื่อนไข
เงื่อนไขเราให้ทางไร่เราให้ชมฟรีแต่ถ้าท่านจะมาในระบบ10 คน20 คน
เป็นกลุ่ม
มาทานข้าวโทรมานัดเราก่อนท่านจะมีงบให้เราเท่าไหร่อาหารเราจะทำแบบบุฟเฟ่ไว้รอท่านเลยค่ะ
มีเต็นท์ให้
เต็นท์ไม่มีนะคะ
มีสถานที่โอเค
มีสถานที่ให้รับประทานอาหารให้นั่ง จิบกาแฟชมวิว
ถ้าจะเต็นท์มากางก็ได้กางค้างคืนได้
จะมานอนค้างคืนกินวิว ดูสายหมอกได้นะคะ
อ่าฮะ
เราไม่คิดค่ากางเต็นท์ค่ะเพียงแต่ว่าเราขอค่าไฟ
อือฮึ
นิดหน่อยค่ะ ตามศรัทธาเราไม่คิดเป็นรายหัวไม่คิดอะไรแล้วแต่ท่านจะอนุเคราะห์ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นการเอื้ออาทรต่อท่านที่มาชมกิจการที่นี่นะคะ เพราะว่าโหน่าดูมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีไม้ผลไม้ยืนต้นนะคะ ไม้ป่านะคะพืชผักสวนครัวนะคะ มีพริกเห็นไหมคะพริกดกมากๆเลยค่ะตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดนะคะเนี่ย
มีค่ะ
เนี่ยพริกเห็นไหมฮะพริกดกมากเลย ลูกยาวตะไคร้มะละกอนี่ก็ดกดกนะคะมะละกอเดี๋ยวจะพาไปดูมะละกอนะคะ อีสานเขาเรียกว่าบักหุงเนาะ เออภาคกลางเขาเรียกมะละกอนะคะ อันนี้เห็นไหมบวบเห็นไหมอันนี้บวบหอมเนาะ
บวบหอมค่ะ
บวบหอมโอเค นะนี่ผักอะไรนะ
จะเป็นอุโมงค์เราจะทำอุโมงค์มอนเบอรี่ค่ะ
ใช่ไหม เออหมอน ผักอะไรเนี่ยผักโหระพา
อันนี้เป็นโหระพาค่ะ
เออผักอีตูโหระพา อะไรก็แล้วแต่เยอะแยะนะคะ อันนี้เป็นซุ้มทางเข้าบ้านนะคะเนี่ย
ทางเข้าของเราจะเป็น
ทางเข้าไร่ทางเข้าไร่อ๋อสับปะรด
สับปะรด
สับปะรดตอนนี้ยังไม่มีลูกใช่ไหมคุณอ้อย
ยังค่ะยัง
อืม
เริ่มแล้วค่ะเริ่มจะจับดอกแล้วนะคะ
ผ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สตอสตอสตรอเบอรี่เอ้ยสตอนะฮะไม่ใช่สตรอเบอรี่สตรอสตอ เดี๋ยวเราไปดู โอ้อันนี้บริเวณทั่ว ๆ ไปนะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ย ตรงนี้ก้าเนี่ยจะเป็น
ก้าพันไม้นะคะ
ก้าพันไม้ชนิดต่างๆโอเคคุณอ้อยอธิบายเลยนะคะ
ใครต้องการนะคะ สตอเรามีนะคะ 30 เซนเราส่งที่ราคา 20 บาทนะคะ
อือฮึ
รุ่นนี้นะคะ
นี่สตอนะอันนี้สตออะไรคะคุณอ้อย
20บาทนะคะอันนี้เป็นสตอข้าว
อ๋อสตอข้าวที่เราชมเนาะ
ที่ไร่ของเราจะมีกาแฟ
โรบัสต้า
มีสวนท้อกาแฟเป็นของพันธุ์โรบัสต้านะคะ
โอเค
อันนี้จะเป็นลูกท้อค่ะ
ลูกท้อลูกท้อ
ลูกท้ออันนี้ลูกท้อเพาะยากมากนะคะ
อือฮึอือฮึ
เราส่งที่ต้นละ 50 บาท
อือฮึปลูกกี่ปีได้กินคุณอ้อย
ปลูก3 ปีเริ่มติดดอกออกผลแล้วนะคะ
อืม ตอนนี้ก็มีลูกจำหน่ายอยู่เนาะ
ตอนนี้มีค่ะ จะถ้า3 ปีแล้วนะคะ จะออกดอกตลอดทั้งปีเลยค่ะ
อือฮึ
อยู่ที่การบำรุงรักษาของเรา
โอเค
ก็จะมีผักหวานด้วย
ผักหวาน บรรยากาศบรรยากาศผู้ชมดูสิคะบรรยากาศมีสระน้ำนะคะ มีสวนสตอนะคะอันนี้ผักหวานเนี่ย
ผักหวานนะคะ
ผักหวาน
อันนี้เป็นผักหวานป่านะคะ เราส่งที่ต้นละ 20 บาทค่ะ
อันนี้คุณอ้อยละรับออเดอร์
ตอนนี้ออเดอร์ของเราคือ ส่งทางของโครงการสร้างป่าสร้างรายได้นะคะ
อือฮึอือฮึ อ๋อทำส่งก็ยังไม่พอใช่ไหมคุณอ้อย
ค่ะยังไม่พอค่ะ <laughs> ก็เหลือขายบ้างค่ะ
แต่ก็ขายอยู่นะฮะ อ่า
ฝั่งนู้นก็จะเป็นริมน้ำก็เป็นสวนสตอ
อ๋อเห็นไหมคะ
สตอกลางน้ำนะคะ
มี อ๋อสวนสตอกันนะใครจะมากางเต็นท์
ค่ะ อีกหน่อย เราจะทำเป็นสะพานโค้งข้ามไปดูสตอฝั่งนู้น
อ่า อ่าทำสะพานลวดสลิงไหม
เอาสะพานเลยค่ะ
<laughs> สะพานแบริ่งเออ ข้าม อันนี้อ๋อ
โซ่ไว้เนาะ
นี่นะคะ
อันท้ายหมองโซ่ที่มันมีหน่วยนะพี่จิ๋มสตอ
อ๋อถ่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงอีกนะคะ
นี่ก็จะเป็น
ไปดูมะละกอมาดูมะละกอก่อนค่ะ ดูมะละกอ
เสียงผู้รับแปดสอดแทรก
ไม่เป็นไรธรรมชาติดีธรรมชาติดีค่ะเนี่ย
ธรรมชาติดี
เรามากับธรรมชาติ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นสตอริมน้ำสตอ
สตอริมน้ำใช่ไหมคะโอ้ไกลเดี๋ยวเราไปดูแล้วไปดูมะละกอก่อนนะคะมะละกอโดกมากๆเลยค่ะเนี่ยนี่อยู่ผานกเขานะคะ
กรอบค่ะ
ผานกเขาไร่ของคุณวิทยวัฒน์นะคะใครจะมาชมก็มานะคะ ต้องติดต่อก่อนนะคะเพื่อให้เจ้าของไร่รู้ตัวซะก่อนค่ะเบอร์โทร
เพราะว่าเราจะมีทั้งกรมป่าไม้ทั้งที่มาศึกษาดูงานนะคะเข้ามาเรื่อยๆ
เบอร์ เออ
อย่างน้อยต้องโทรล่วงหน้าเราสักหนึ่งวันค่ะ
เออคุณอ้อย คุณอ้อยบอกเบอร์โทร
098 357
อือหือ อือหือ
7044 ค่ะ
อันนี้เบอร์คุณอ้อยเนาะเบอร์คุณวิทยวัฒน์ก็อยู่ที่ป้ายแล้วนะคะอันนี้เราให้ดูมะละกอนะคะมะละกอฮอลแลนด์นะคะอันนี้
อันนี้เป็นฮอลแลนด์ค่ะ อันนี้แขกดำค่ะ
อ๋อนี่แขกดำนะคะ
ฝั่งติดมะละกอก็จะเป็นตะเป็นขานะคะ
อ่ะ ที่ขาโอเค
เป็นขาเหลืองค่ะ
อ๋อขาเหลืองโอ้ราคาดีนะคะ
ค่ะ เป็นขาเหลือง
คุณอ้อยเวลาลูกค้าไอ้ลูกค้าน่ะ เออแม่ค้าเนาะแม่ค้ามารับถึงที่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะตอนนี้จะมีแม่ค้าเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ
ผลผลิต เออ
มีทั้งขอนแก่นมีทั้งอุดรค่ะ
เออใช่ไหม
เข้ามาอย่างเบอร์หัวอย่างนี้
เออ
ของฮอลแลนด์เราจะขายที่กิโลละ20 บาทค่ะ
เออลูกเท่าไหร่คุณอ้อย คุณอ้อยขายเป็นเบอร์เออเป็นโทษ
ขายเป็นเบอร์หัวค่ะ เบอร์แรกสำหรับต้นใหม่
อ่า
ถ้ารองลงมาก็จะ15 บาทค่ะ แต่มันใช้เวลานะคะกว่ามันจะแต้มกว่ามันจะแก่
อืม ค่ะ อืมอืมกี่เดือนคุณอ้อยมะละกอเนี่ยโอ้ยเนี่ยจะนอนกับพื้นเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ มะละกอ 75 วันเลยนะคะ
เจ็ดสิบห้าวันใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเบอร์อันนี้ถือว่าเบอร์ เขานับยังไงเบอร์คุณอ้อยเขานับยังไงเบอร์
เราก็จะคัดที่เบอร์สวยค่ะ
อืมอืม
อย่างเบอร์สวยนี่เราก็จะส่งที่20 บาทอะเบอร์สวยอย่างขนาดนี้ค่ะ
อ๋อเบอร์สวยๆอย่างงี้ใช่ไหม
ถ้ารองลงมามันจะเบอร์เล็กเบอร์ไม่สวย
เออแล้วจัดกี่เบอร์คะคุณอ้อยเราจัดกี่เบอร์
ค่ะเราทำแค่3 เบอร์แล้วก็จะมีเบอร์รุ่นเล็ก10
อ๋อ
บาทค่ะ รุ่นเล็กนี่จะไม่สวยค่ะ
เขามาซื้อของเรานี่เขาซื้อในลูกสดหรือลูกสุก
ลูกแต้มค่ะมะละกอแต้ม
แต้มแต้มคือยังไง
ออกติดเหลืองนิดๆค่ะ ถ้าเป็น
อ๋อหัวเหลืองเหลือง
ของฮอลแลนด์ค่ะ ออกเหลืองนิดๆแต่ไม่ให้สุกเลยค่ะ
อืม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  อ๋อเขาเรียกว่ามะละกอแต้ม
ค่ะใช่ค่ะถ้าเป็นของแขกดำนี่ก็
โอเค อ่าฮะ อ่า
แขกดำนี้กิโลลูกแต้มมันก็กิโลละ10
อันนี้แขกดำเนาะ
บาทค่ะถ้าเป็นลูกดิบก็อยู่ที่5
อือฮึอือฮึ อืม
บาทถึง7 บาทค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะโอ้สวยมากดกด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหม ธรรมชาติจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ดอกจริงๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวคุณอ้อยจะพาเราไปดูตรงไหนอีกนะคะ
ฝั่งนี้ก็ได้ไปดูต้นแม่ผักหวาน
อ๋อแม่ผักหวาน อ๋อเรามีต้นกล้ามาแล้วเนาะให้ไปดูต้นแม่
เราก็ต้องมีแม่พันธุ์ให้ดู
มีของแท้ไม่ปลอมนะคะเนี่ยแท้เลยล่ะนะคะ เอาลุยป่าหน่อยขึ้นเขาขึ้นเขา
อันนี้ก็จะเป็นไผ่เลี้ยง
อ๋อไผ่เลี้ยงอ๋อนี่ไงไผ่เลี้ยง มีหน่อไม้ดองขายด้วยเนาะ
ไผ่กิมซุงมีหน่อไม้ดอง
เห็นไหมคะ โอ้ยกรุงเทพไม่ต้องไปอยู่หรอกค่ะ มลภาวะมลพิษเยอะมาอยู่ตามชนบทเราเนี่ยดีกว่านะคะอากาศปลอดโปร่งเนี่ยตอนเช้าคงหู หายใจได้เต็มปอดใช่ไหมคุณอ้อย
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวมลพิษอะไรเลยเนี่ย อันนี้ไผ่กิมซุงใช่ไหมคุณอ้อย
อันนี้ไผ่กิมซุงค่ะเราทำหน่อไม้ดอง
โอเค
อันนี้เป็นต้นลูกท้อต้น
อ๋อนี่ต้นท้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่มีลูกเนาะคุณอ้อยเนาะ
กำลังจะออกดอก
ใช่ไหมฮะดอกเขาเป็นไงคุณอ้อย
ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่จะดกมาก ถ้าเวลาออกเป็นช่อจะเป็นช่อเป็นพวงเป็นพวงใหญ่
เดี๋ยวคุณอ้อยเราเดินไปตรงนู้นเลยไปดูที่ลูกมันเลยใช่เราจะได้ เอาก่อนจะผ่านท้อเราจะมีต้นผักหวานป่าโอเค ผักหวานป่า เวลาคุณอ้อยขายเนี่ยขายโลเท่าไหร่
ผักหวานป่านี่เราจะส่งที่กิโลละ200มาเก็บช่วยกันเลยค่ะผักหวานนี่จะเก็บกว่าจะได้1 กิโลนี่โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
มันเบาเนาะ
ค่ะมันเบาค่ะ
อ่าฮะ
ส่วนท้อนี่เราจะส่งที่กิโลละ20 บาทถ้ามันออกช่อออกลูกเริ่มออกแล้วนะคะ อันนี้เซียนท้อนี่เริ่มออกแล้วนะคะ
โอ้
นี่เห็นไหมคะเริ่มออกลูกเล็ก
เขาออกปีละกี่ครั้งคะคุณอ้อย
ออกตลอดทั้งปีเลยค่ะ ถ้าลูกใหญ่สลัดหมด ก็เราก็ให้น้ำใส่ปุ๋ยก็ออกอีกแล้วค่ะ
อันนี้ก็ต้นท้อนะคะ
นี่อันนี้เป็นผักหวาน
เราผ่านดูต้นผักหวาน เทคนิคการที่ให้เขาออกช่อออกยอดเยอะๆเนี่ยคุณอ้อยทำไงคะ
อ๋อถ้าเป็นช่วงเราก็เริ่มให้น้ำ
อ่าฮะ
ถ้าสมมุติว่าเราจะเริ่มละเราจะเริ่มให้ถอดยอดแล้วเราก็เด็ดลิใบเลย เด็ดใบออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ลงน้ำให้น้ำนะคะน้ำสปริงเกอร์ก็ได้น้ำแต่ที่ไร่ของเราจะเป็นใช้สปริงเกอร์
น้ำมาจากไหนคุณอ้อย
น้ำจะมาจากสระแล้วก็น้ำบ่อบาดาลค่ะ
อ๋อเราสูบขึ้นมาใช่ไหมคะ
นะคะ
อ๋อ
นี่เราก็ให้น้ำ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็น ฝั่งนี้จะเป็นสวนเงาะแล้วก็กล้วยหอมไข่
โอเค
ตามสายทางเราก็จะเป็นเซียนท้อ
เนี่ย กำลังให้เครือนะคะ กล้วยหอมนะคะ
กำลังตก
ก็เครือ
ในร่องกลางในร่องซอยเราก็เอาข่าตะไคร้ใส่ลงไปเป็นผสมผสานในร่องของกล้วยแล้วก็
อือฮึอือฮึ อืม
มีกาแฟอันนี้กาแฟโรบัสต้านะคะ
อ่า
เรามีต้นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ใช้พื้นที่คุ้มเลยนะคุณอ้อยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องหันใจเลยนะ
นี่เราก็จะไม่ได้เอาหญ้าเยอะอันนี้ก็จะเป็นทุเรียน
<laughs> ไม่ต้องหายใจเลยนะเออใช่ อ๋อทุเรียนพันธุ์อะไรคุณอ้อย
ร่องนู้นก็จะเป็นทุเรียนพันหมอนทองค่ะ
อ่า อีกกี่ปีเนาะจะได้มากินลูกมันเนี่ยคุณอ้อยนี่
โอ้อันนี้เป็นแบบทดลองค่ะถ้าเป็นอย่างเงาะนี่
อืม อืม
ปีหน้านี่มาชิมได้เลยค่ะ
นะคะช่วงไหนคุณอ้อยเงาะจะได้ผล
เงาะนี่จะออกช่วง
แก่ได้กินเอา
เริ่มเดือนกรกฎามิถุนากรกฎานี่เริ่มออกแล้วนะคะ
ใช่ไหมคะเอาสุกกินได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
เงาะโรงเรียนเนาะ
เงาะโรงเรียนก็จะออกเรื่อยๆก็จะสุกเรื่อยๆ
เนื้อเยอะไหมคุณอ้อย
อย่างต้นนี้ได้2 ปี
เนื้อมันดีเหมือนที่เขาปลูกจังหวัดอื่นไหมคะจังหวัดภาคตะวันออกไหมฮะ
ดีค่ะ ของ
แถวจันทร์ระยองอ่ะฮะ
เงาะจังหวัดเลยจะกรอบร่อน
อืมอืมอืม
แล้วก็ขึ้นชื่อด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ได้2 ปีจำนวน50 ต้นค่ะเริ่มออกละปีนี้ได้ต้นละ1
อืม
กิโลถึง2 กิโลละ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ50 ต้นค่ะเราก็จะคลองซอย สลับกันกับมะยมชิดกับ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอดูสขอดูเลยนะท้อที่มีลูกอะคุณอ้อย
พอที่มีลูกฝั่งนู้นค่ะ
ที่ลูกจะกินได้นะคะ
ตอนนี้เริ่ม
โอ้นู่นนะนู่นนะ
จะหมดละเพราะว่า
ใช่ไหมคะ
เริ่มเก็บแม่ค้า
เออ
มาบังคับเยอะ
ใช่ไหมบังคับซื้อเลยใช่ไหม
บังคับซื้อแล้วค่ะ
โอ้
นี่ค่ะเลย
เนี่ย โอเค อันนี้สุอันนี้ถ้าคุณอ้อยส่งโลเท่าไหร่นะคะ
ที่นี้โลละ12 บาทถึง15 บาท
อืม ใช่ไหมฮะ
ลูกเล็กนะคะ
มารับ ลูกเล็กโอเค
อันนี้ลูกเล็กค่ะ
นี่นะคะลูกท้อ
นี่
นี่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 เห็นไหมคะอ๋อนี่ลูกเล็กใช่ไหมฮะ
อันนี้ลูกเล็กอันนี้จะเป็นลูกเล็ก นี่ยังไม่สุกยังไม่แก่เราจะคัด
เราคัดไซส์เนาะโอเค
มันจะมีขนาดนี้จะมีแต่ต้นเล็กหมด
ขนาดไหนแล้วเก็บคุณอ้อยเราดูขนาดไหนเราถึงเก็บได้
อาจจะเหลืองค่ะ
เหลืองอันนี้เหลืองไหมคะ
เหลืองแบบแก่ยังไม่เต็มที่ค่ะ
อ๋อยังไม่แก่ แล้วไปบ่มมันจะอร่อยไหมคะถ้ามันเป็น
อร่อยค่ะมันเนื้อข้างในมันจะเป็นสีเหลืองมันจะหวาน
นะคะ อ๋อนี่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 
ทานกับข้าวสำหรับ
อ๋อ
คนแก่จะชอบทาน
เห็นไหมคะ ลูกท้อโอเค
แล้วฝั่งนี้ก็จะมีน้อยนาน้อยนานี่เริ่มหมดแล้วนะคะ
อ๋อน้อยนาหมดแล้วน้อยนาพันธุ์อะไรคุณอ้อย
ของพื้นบ้านเราค่ะเกษตรสอง
อืมน้อยนาหนังหรือ
น้อยนาหนังเกษตรสองค่ะ
ฝ้ายไหมอ๋อเกษตรสวน
เริ่มหมดแล้วนะคะเป็นฝั่งนี้จะเป็นผสมผสานกับ
อืม
ผักหวานค่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
ถ้าเลยขึ้นถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นฮอลแลนด์กับทวายปีเดียวนะคะ
อ่า โอเค
ฝั่งนู้นเห็นต้นมะละกอเป็น
อ่า ไม่ อันนู้นนู้นน่ะไม่ไปแล้วนะคะนู้นน่ะ
ไม่ มันไกลไหม <laughs>
<laughs> ไกลถ้านู้นน่ะไม่ไปละค่ะ
ค่ะเป็นมะละกอฮอลแลนด์แล้วก็ฮาวายปีเดียวแล้วก็โกโก้ค่ะ
โอเคท่านผู้ชมก็ดูนะคะ อ๋อ ใช่ไหมคะ
ข้างบนคลองซอยของเราก็จะเป็น
โอโกโก้ก็ปลูกใช่ไหมคะ
โกโก้ก็ปลูกค่ะเริ่มปลูกแล้วโรบัสต้าค่ะ
กาแฟโรบัสต้าโกโก้โกโก้พันธุ์อะไรคุณอ้อย
โกโก้ของ โกโก้นี้ต้องคนที่ปลูกคนที่ศึกษาต้องเป็นวิทยวัฒน์นะคะเป็นไร่วิทยวัฒน์ค่ะ
อือฮึอือฮึอ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีข้าวโพดหวาน
ให้ อ๋ออันนี้เป็นผู้จัดการ
ค่ะ
คงไม่นั่นเนาะต้อง <laughs> คุณวิทยวัฒน์นี่เป็นลูกมือนะ
ก็ <laughs>
อันนี้ผู้จัดการใหญ่นะ
เป็นคนศึกษาไปอบรมไปดูงานค่ะ
เออโอเคเออ
แต่อันนี้จะเป็นคนดูแลเป็นคนรักษาก็เลยจะรู้ว่าเออต้นนี้ปลูกกี่ปีแล้ว
ใช่ใช่ อ่า อ่า
ต้นนี้ใช้เวลากี่ปี
อ่า
แต่วิทยวัฒน์นี่เขาจะเป็นคนไปศึกษาไปดูงาน
ไปอบรมอะไรใช่ไหมคะคุณอ้อยแล้วก็มาถ่ายทอดใช่ไหมคะ
ไปอบรมค่ะ ไปเรียนรู้ข้างนอก
อ่า
อ่า
อันนี้ก็เป็นเนอร์เซอรี่อีกอันหนึ่งนะคะที่ปลูกเพาะกล้าสตอ เพาะลูกท้อ
มี
ผักหวานนะคะ
ผักหวาน
โอเค เนี่ยนะคะโอ้ใครต้องการความรู้นะคะเพิ่มเติมหรืออยากหนีเมืองกรุงนะคะหนีกรุงเทพนะตกงานนี่ไม่ต้องท้อนะคะเนี่ยมีตัวอย่างมีเพื่อนเราและมีคุณอ้อยเนี่ยฮะมาทำเป็นตัวอย่างให้แล้วนะคะเขาก็เคยทำงานกรุงเทพเหมือนกันนะคะสุดท้ายเขาก็มานะคะ มาฟื้นชีวิตเขาที่นี่นะคะเนี่ยมาปลูกสตอนะคะมาปลูกพืชนะคะสวนผสมนะคะ ใช่ไหมคะคุณอ้อยพืชสวนผสมเนาะไร่นาสวนผสมอ่ะ
ค่ะใช่ปลูกพืชผสมผสานค่ะมีทั้ง
มีทั้งไร่ทั้งนาเนาะ
ไร่ทั้งนาทั้งไม้ป่าแล้วก็ไม้ผล
อืม สัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็มีทั้งปลาในสระมีทั้งไก่
อ๋อ อือหืออือหือ โอเค
แล้วก็แก้วมังกรฝั่งนู้นนะคะ มีแก้วมังกรด้วยเป็น
อ๋อมีแก้วมังกรด้วยอ๋อ
เราจะแบบว่าหาผลไม้
อืม
ที่ได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็คืออย่างสมมติว่าตรงหน้าฝนเป็นเงาะเป็นมังแก้วมังกร
อ่า อ๋อ
หน้าแล้งเราจะเอาอะไรดีนะที่มันขายหน้าแล้งเราก็
อืม
เอาเข้ามาปลูกมาทดลองทีแรกเราไม่ต้องเอามาเยอะนะคะ
ค่ะ
ทดลองก่อนว่ามันถูกกับดินบ้านเราไหม
มะนาวก็ดกนะคะมะนาวอืม
ถูกกับที่นี่ไหม
ศึกษามันก่อนเนาะ
ศึกษามันก่อนอย่างน้อยต้อง1 ปีนะคะอันนี้ทุเรียนเทศค่ะ
อันนี้ทุเรียนอะไรคุณอ้อยคุณอ้อยทุเรียนอะไรนี่ อ๋อทุเรียนเทศ
เป็นแก้มะเร็งบำรุงสำหรับเป็นยารักษาโรค
อืม ตอนสุกเหรอคุณอ้อยแล้วเวลาเรากิน
กินตอนสุกค่ะมันจะคล้ายๆกับน้อยหน่าบ้านเราแต่มันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆอันนี้เป็นสตอข้าว
อ่า อ๋อ เห็นไหมคะสตอท่านผู้ชมค่ะนี่ได้ไปถ่ายสตอให้
สตอต้นนี้ได้6 ปีแล้วนะคะ
อ๋อ
ออกลูกตั้งแต่
กี่ปีคุณอ้อยกี่ปีถึงเก็บผลผลิตได้
4 ถึง 7 ปีนี้เริ่มแล้วค่ะ
อือฮึอือฮึ อันนี้ปีที่ไหนคุณอ้อยนี่
อันนี้ปีที่6นะคะ
อืม
ปีที่ 6ค่ะ
ปีที่หกแล้ว คุณอ้อยได้ต้นหนึ่งกี่กิโลปีหนึ่งเอา
ถ้าอย่างโด่งนะจะประมาณ30 ถึง 40 กิโล
อืม
ต่อต้น
ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเป็นค่ะ
ต้นละร้อยนี่ลองคูณแล้วนะคะ
ถ้าก็ ค่ะโลละ
ได้สี่เออ
100ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างเทียนท้อนี่ถ้าเต็มที่10 ปีนี่จะได้อยู่ประมาณต้นละ200
เป็นเงินเป็นทองทั้งหมด นะคะ
กิโล
โอ้โห นะคะ เป็นรายได้อย่างดีขยันเท่าไหร่ก็ได้ นะคะ ได้ตามที่ตัวเองขยันเนาะ
ค่ะ
ทำงานโรงงานเนี่ยก็ขยันเท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิมใช่ไหม
ได้เท่าเดิมค่ะแต่ทำงานที่ไร่ของเรา
เออ เออ
เราได้จนถึงวัยเกษียณชีวิตค่ะ
อืมมีเกษียณไหมคุณอ้อยไม่เกษียณหรอกจนทุละ
อ่า มา ไม้เกษียณของเราก็มีค่ะ
เนาะ <laughs> เออ
มีทั้งพายุงมีทั้งยางนามีทั้งไม้ขัดล้อม
เอออ๋อ ทำชั่วชีวิตละงานเกษตรเราเนาะเออ
<laughs>
โอ้ดีมากดีมากเลยเนี่ยให้ข้อคิดสำหรับคนที่คิดว่าโอ้จะไปทำอะไรดีมองยังไม่ออกว่าจะคนจะทำอะไรดีเนาะเนี่ยคุณอ้อยเป็นตัวอย่างอย่างดีเลยนะคะท่านผู้ชมคะ
อันนี้ก็มะนาว
คุณอ้อยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยผ่านงานกรุงเทพมาแล้วทำโรงงานมาแล้ว รู้สึกว่าท้อแท้ทำขยันเท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิมแต่นี้ขยันมากได้มากนะคะ อิสระอยากนอนอยากนั่งอยากเที่ยวอยากไปไหนก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะ อย่าลืมนะคะ
อันนี้เป็นต้นผักหวานนะคะนี่ผักหวาน
ผักหวานนี่ผักหวานป่านะคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นผักหวานป่า นี่ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ทดลองก่อนนี่เป็นทดลอง
อ๋อ อันนี้ทดลองใช่ไหมคุณอ้อยนี่กี่ปีคุณอ้อยนี่
ค่ะเรา อันนี้ผักหวานกับสตอข้างบนนี้จะอยู่ที่6 ปีหมดเลยค่ะ6 ปีนี้เราจะทดลองพร้อมกันนะคะเราปลูกผสมผสานกันก็คือ
อื ม ใช่ไหมคะ อืม
ปลูกผักหวานแล้วก็ปลูกเซียนท้อ
อืม อืมฮึอืมฮึ
ปลูกสตอให้ขึ้นพร้อมกันเลยค่ะ
อืมฮึ อ
ข้างบนืนี้ระยะเวลา6
ม
ปีค่ะ
อืม
แต่ข้างล่างส่วนข้างล่างเนี่ยจะอยู่ที่14 ปีนะคะ
ตอนนี้ผลผลิตเก็บได้หมดทุกอย่างนะคะท่านผู้ชมค่ะได้เรื่อยๆแล้วค่ะได้แล้วค่ะเนี่ย
เก็บได้เรื่อยๆค่ะ ก็
แค่6 ปีเนี่ยแป๊บเดียวนะคะถ้ามีรายได้เนี่ยหายเหนื่อยเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะเนี่ยถ้าใครสนใจ นะอยากมาชมสวนธรรมชาตินะคะก็มาที่ไร่คุณวิทยวัฒน์นะตามป้ายนะคะแล้วตามเบอร์โทรก็ติดต่อก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะเหมือนฝัน channel นะคะขอบคุณค่ะ